ใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาครับ ถอนเกียร์ไปหนึ่งที สองที โอ้แรงมาก โอ้แรงจริงๆ สิเขาข้านปาดได้บ่ล่ะนี่ ใส่มาสูงแท้ ขึ้นมาเลยครับ อีซูซุล็อกกี้เหมือนกันครับ6 ล้อ โอ้เหยียบมาสุดใจกันแล้ววะ ไปไปไป โอ้เสียงลั่นได้ใจจริงๆ โอ้วิกเตอร์ครับผม ยัดเกียร์ว่าเขาอ่ะโอ้มาดู FXZ 360 คันนี้นะครับ ขึ้นมอเขาขาด โอ้โคตรหล่อเลย โอ้แสดงว่ารถหนักนะครับนี่ขึ้นมานี่ เดินทางปลอดภัยครับผม เอาขึ้นมาอีกคันแล้วครับผมคันนี้เป็นเทรลเลอร์หัวลาก ซีรีส์500ครับ ใส่ของขึ้นมา โอ้หนักอยู่นะเนี่ย ดันแล้วครับ ถอนเกียร์ไปหนึ่งที สองที โอ้โดน36แซง เอาดันพี่ดันดันดัน โอ้แรงจริงๆ เดินทางปลอดภัยครับผม กำลังขึ้นมาแล้วครับผมรถอ้อย น่าจะเป็นซูโม่นะครับ โอ้ไกลมาก ตอนเดียวครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะขึ้นยังไง ข้างหลังน่าจะเป็นเทรลเลอร์ตู้คอนเทนเนอร์หรือเปล่านะครับมาสองคันเลย โอ้หัวสีน้ำเงินครับคันไกลๆน่าจะเป็นวิกเตอร์หรือเปล่า ระหว่างรอรถอ้อยขึ้นมาครับ เดี๋ยวดูพี่วิกเตอร์ก่อนครับผม โอ้หกล้อ โอ้สะอึกสะอื้นขึ้นมาเลยทีเดียว อ้าวผ่านครับ อ้าวคันนี้เป็นสแกเนียนะครับผมตู้คอนเทนเนอร์ หัวลาก โอ้แรงจริงๆ โอ้แรงมากๆเลยคันนี้ เดินทางปลอดภัยครับผม มาดูพี่ซูโม่เราต่อ โอ้ใส่มาสูงด้วยวันนี้ สิเขาข้านปาดได้บ่ล่ะนี่ ใส่มาสูงแท้ ขึ้นนิ่มๆเลยครับมาตอนเดียวสบายอยู่แล้ว เดินทางปลอดภัยครับพี่ อ้าวมาอีกคันแล้วครับผม น่าจะเป็นล็อกกี้6 ล้อ โอ้จวดขึ้นมาเลยครับ โอ้จวดแท้ โอ้แห้งดีนะวะ อ้าวเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้มาอีกคันแล้วครับผม อีซูซุล็อกกี้เหมือนกันครับ6 ล้อ โอ้เหยียบมาสุดใจกันแล้ววะ ไปไปไป โอ้เสียงลั่นได้ใจจริงๆ อ้าวเดินทางปลอดภัยครับผม อ้าวขึ้นมาอีกคันแล้วครับเทรลเลอร์ โอ้รถน้ำมันหรือเปล่านี่อู้ขึ้นมาอย่างไวเลยอ่ะ โอ้แรงมาก โอ้สแกนเนียคันนี้หล่อมากเลยครับ สวยจริงๆ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาครับ โอ้ขึ้นอย่างไวเลยอ่ะ เดินทางปลอดภัยครับผม อ้าวขึ้นมาอีกคันแล้วครับผม รุ่นไหนเนาะนี่ วิกเตอร์หรือเปล่า โอ้วิกเตอร์ครับผม ยัดเกียร์ว่าเขาอ่ะ เดินทางปลอดภัยครับผม